สวัสดีครับ ผมปิ๊กนะครับ ณัฐชานนท์ ศรีสุขใสนะฮะ ตอนนี้ผมก็ทำอาชีพเป็นนักดนตรีกลางคืนนะครับผมก็ยังเรียนอยู่ด้วย แรงบันดาลใจที่ทำให้มาประกวดรายการนี้นะครับผมก็เป็นรายการหนึ่งที่ เป็นโอกาสดีๆนะครับสำหรับคนที่กล้าแสดงออกนะฮะแล้วก็มีไฟแห่งความฝันนะฮะ อยากจะมาร้องสู้ไฟนะฮะส่วนแนวเพลงที่ชื่นชอบนะผมจริงๆแล้วตอนแรกร้องลูกทุ่งเลยแต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ย ร้องหมดทุกแนวเลย <laughs> ก็ทุกอย่างมันผสมปนเป adapt กันได้ครับผมเอาเป็นเพลง ร็อกดีกว่าแต่ผมจะร้องในแบบลูกทุ่งแล้วกัน นะฮะสมสารแล้วกันนะฮะ เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกค่ำคืนประมาณนี้แล้วกันครับผม ตามเชียร์ผมด้วยนะครับผมในรายการ Keep Your Light Shining Thailand ร้องสู้ไฟนะฮะ นี่พอกับแม่แลกพร้อมกันนะโอเค
Keep your light shining.